ไม่กินอาหารเช้าแล้วจะลดได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่หลายคนสงสัย
SAIJAI Slim Slim.
สวัสดีครับ พบกับผมครับ พัฒน์เคียงสิริ ผู้สร้างคอร์ส SAIJAI SLIM คอร์สลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพองค์รวมที่จะทำให้คุณลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยภายใน หก สัปดาห์ ใช่ครับ มีผู้เข้าคอร์สลดน้ำหนัก SAIJAI SLIM เยอะแยะเลย มาด้วยคำถามลักษณะเดียวกัน ไม่ค่อยทานอาหารเช้าค่ะ ไม่กินมื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าทานกาแฟแก้วเดียวค่ะ อย่างงู้นอย่างนี้ สรุปคือมื้อเช้าไม่ค่อยทาน หรือบางทีทานน้อยมาก คำถามเดียวกันก็คือว่า ถ้าฉันเป็นอย่างนี้ แล้วฉันจะลดน้ำหนักได้หรือเปล่า ผมบอกอย่างนี้ครับ จะตอบว่าได้หรือไม่ได้ ต้องมาเซตสมมุติฐานหรือเซต assumption กันก่อน สมมุติฐานที่สำคัญก็คือการนอน เราตั้งสมมุติฐานร่วมกันก่อนนะครับ ว่าคุณผู้ชมนอนตั้งแต่สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า อ่า by the book เลย กลางตำราเลย สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า แปดชั่วโมง เป็นเวลาที่แบบว่าสุดยอดของเวลานอนของทุกคน ฮะ ถ้าคุณนอนลักษณะแบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ นอนกลางคืนตื่นกลางวันเนี่ยนะครับ การไม่ทานอาหารเช้า ก็ไม่ได้แปลว่าจะลดไม่ได้ ข้อแนะนำก็คือต้องทานอาหารกลางวันให้หนักที่สุด แล้วทานมื้อเย็นให้น้อยมากๆ หรืองดไปเลย สิ่งสำคัญก็คือว่าอาหารคำสุดท้ายที่เข้าปากเรา ควรจะเข้าอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเวลานอน เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินอาหารมื้อเย็นใกล้ๆเวลานอน อาหารเหล่านั้นมันก็คือเป็นการเอาพลังงานเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วพลังงานที่เราเอาเข้าไปจากมื้อเย็นเนี้ย มันจะเอาไปใช้ตอนไหนอะในขณะที่เรานอนอยู่ ฉะนั้นท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นไขมันสะสม แล้วทำให้เราน้ำหนักไม่ลงนั่นเอง แต่สำหรับใครที่ทำ ไอ เอฟ ทำไปเลยครับ ฉันเพลมื้อเดียวก็ได้นะครับ ระหว่าง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง แล้วหลังจากนั้นเลิกเคี้ยว อย่างเงี้ยลดได้ชัวร์ๆ แต่ใครที่ไม่ได้อยากทานมื้อเดียว อยากทานหลายมื้อ ต้องมาคุยกันครับ ในความเป็นจริงความเห็นส่วนตัวของผม วิถีชีวิตของเราเราทานสามมื้อ ก็ทานสามมื้อไปเถอะครับ แต่ทานให้ตลอดรอดฝั่ง อย่าสเปะสปะ แล้วสำหรับผม ผมเน้นมื้อเช้าหนักที่สุด มื้อกลางวันรองลงมา แล้วมื้อเย็นบางทีเราเหลือแค่ผลไม้อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับคำตอบแล้วทำไปเลยครับ แต่ว่ามันจะมีบางคนครับที่แพทเทิร์นการนอนของเขาอาจจะไม่เป็นแบบว่าสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า หรือบางท่านทำงานเป็นกะแบบนั้นต้องมาคุยกัน และสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนรู้ลึกๆว่าเราควรจะดูแลตัวเองอย่างไร เพื่อให้น้ำหนักลงและสุขภาพดีขึ้น ติดต่อเข้ามาครับ ใส่ใจสลิมเรามีข้อมูลพร้อมกับมีแอปพลิเคชันที่จะบอกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง พร้อมกับการส่งแจ้งเตือนทุกวัน ใครก็ตามสนใจติดต่อเข้ามาครับ ใส่ใจสลิ่มและสุขภาพดีๆ รอทุกท่านอยู่ สวัสดีครับ ความรู้ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลน้ำหนักและสุขภาพ ยังมีให้คุณได้ติดตามชมอีกมากมายเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ใส่ใจสลิ่ม เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับคุณนะครับ ขอบคุณครับ